ส่วนที่จังหวัดตรังเตรียมนำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตกมาเป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่รับมือการแก้ปัญหาทั้งฤดูน้ำหลากและภัยแล้ง
นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังอยู่ในพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งที่ผ่านมาประสบปัญหาทางด้านอุทกภัยและภัยแล้งในด้านอุทกภัยสาเหตุมาจากปริมาณฝนมีจำนวนมากความสามารถในการระบายน้ำของทั้งทางน้ำธรรมชาติที่มีไม่เพียงพอพื้นที่ลุ่มรองรับน้ำหลากมีพื้นที่น้อยลงเนื่องจากการขยายตัวของชุมชนโดยเฉพาะในเขตเมืองรวมทั้งการตื้นเขินในลำน้ำจากการตกตะกอนจึงทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้ทันส่วนด้านภัยแล้งมีสาเหตุมาจากปัจจัยหลายอย่างได้แก่แหล่งเก็บกักน้ำต้นทุนไม่เพียงพอในพื้นที่ไม่สามารถพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำเพิ่มเติมได้ตามแผนดังนั้นจังหวัดตรังจึงให้ความสำคัญกับการจัดทำโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันตกที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจัดทำขึ้นโดยจังหวัดตรังสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ทั้งฤดูน้ำหลากและฤดูแล้งและจะเป็นมาตรฐานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้นำไปใช้ในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาให้สอดคล้องเชื่อมโยงกันอีกด้วยยอยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน